คุณเสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือไม่ ตรวจสอบตนเองง่ายๆ โดยดูว่า คุณมีประเด็นเหล่านี้หรือไม่ หนึ่ง ผู้ชายมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจมากกว่าผู้หญิง สอง เหนื่อยง่ายเวลาออกกำลังกายหรือเดินเร็วๆ สาม ไขมันในเลือดสูงหรือไม่ สี่ เป็นเบาหวานหรือไม่ ห้า ชาหรือเท้าบวมโดยไม่ทราบสาเหตุ หก อายุใกล้เลขสี่หรือยัง พบว่าอัตราการเป็นโรคหัวใจพบมากในคนอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี เจ็ด มีคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจหรือไม่ แปด ความดันโลหิตสูงหรือไม่ เก้า เคยสูบบุหรี่หรือไม่ สิบ เจ็บหรือแน่นหน้าอกเหมือนมีอะไรมากดรัดหรือไม่ ถ้าคุณมีประเด็นที่กล่าวมา เกิน สาม ประเด็น คุณมีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งมีสาเหตุจากคลอเรสเตอรอลที่เป็นไขมันเลวในหลอดเลือด นำไขมันดีมาไล่ไขมันเลว เพื่อลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจโดยสิ่งนี้ โปรดติดต่อผู้ที่ส่งวิดีโอนี้มาให้ท่าน หรือดูจากคอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้